สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันของพ่อแพะเนาะค่ะเนาะพ่อแพะเพิ่นเป็นคนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเฮาค่ะ สาวหนิงได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีค่ะ สาวหนิงก็เลยบ่พลาดโอกาสดีๆที่สิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขความฝันนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สองงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเข่าเนาะค่ะฝันเข่าทั้งสองงวดค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะ สาวหนิงก็เลยว่า ปกติถ้าสองงวดแล้วงวดที่สามนี่ มันต้องเข่าอีกนะคะสาวหนิงก็เลยบ่พลาดสาวหนิงก็เลยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ไฮอยู่หน้าเนาะค่ะสาวหนิงก็ติดตามมาเฮือนซ่านเพิ่นอยู่ไฮอยู่หน้า ตอนนี้เนี่ยเพิ่นนั่งถาสาวหนิงอยู่ค่ะนั่งถาเพื่อที่สิเล่าความฝันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อแพะพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแพะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแพะครับ
ค่ะ ไอได้ยินข่าวว่าพ่อแพะนี่ฝันดีเนาะค่ะเนาะ ฝันดีแนวใดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมรับฟังเลยค่ะ
ฝันว่าอัน ว่าอันในบ้านขี่รถไปเพิ่นบ่ได้ขี่มาบ้าน ก็เลยไปขี่มาบ้านขี่มาบ่แม่นรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถจักรยานขี่มาก็มาตำ อัน กำแพงบ้าน
กำแพงบ้านไผคะ
กำแพงบ้านเจ้าของนี่ล่ะ
อ๋อ อันเพิ่นขี่รถนี่เพิ่นขี่มาแตาไสคะ
ไปมา
ขี่มาแตาหน้า
เออ
ขี่มาเฮือนบ่คะ
ขี่มาเฮือน
อ๋อ ค่ะ
อันตอนตอนขี่ไปนี่เป็นมอเตอร์ไซค์แม่นบ่พ่อ
แม่น
บัดตอนมาบัดแม่บ้านขี่มาอยู่บ่นี่
บ่
ย่างมาแม่บ้านย่างมา
ย่างมา
โอ้แล้วพอเป็นคนขี่มา
แม่น
ขี่มาผัดบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ผัดเป็นจักรยาน
เป็นจักรยาน
โอ
อื้ ม ค่ะ
ขี่มาผัดมาตำเฮือนเจ้าของ
ตำเฮือนกำแพงบ้านเจ้าของ
โอ้ กำแพงบ้านเจ้าของครับผมือ่าเป็นจังไดต่อบัดนี้คุณพ่อ
อ ม
บ้านนี้เพิ่นว่าบ่แม่นรถเพิ่น
อืม
มันก็เลยสิใส่เลข
เลขสี่ใช่เลข
อืม
สี่
เลขอยู่ไสคะ
นี่ในรถ
เลขทะเบียนรถบ่คะ
บ่เลขอยู่ในรถโค้งรถ
อืม
อยู่ในโค้งรถ โค้งรถมอเตอร์ไซค์บ่คะ
จักรยานนี่ล่ะ
โค้งรถจักรยาน อ๋อค่ะ
อันเลขตัวใดล่ะพ่อ
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์ เลขในโค้งรถจักรยานหนึ่งสองศูนย์เป็นบ่คะคุณพ่อ
แม่น
อื
อืม
ม
แม่บ้านขี่
บ้านที่
แม่บ้านขี่รถไปหน้า แล้วตอนกลับมาปัดยางมาเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
แม่น
บัดนี้พ่อเป็นคนขี่มา
แม่น
ปัดมาขี่มาปัด
มาตามกำแพง
บ่แม่นจักรยานบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ปัดเป็นจักรยาน
แม่น
ขี่มาปัดมาตำกำแพงเฮือนเจ้าของ
แม่น
อื
โอ้
ม ค่ะ
เดี๋ยวดัดถ้าตามกำแพงมันถ้าตามกำแพงเฮือนเลขเฮือนเลขไปไอ้
เลขที่บ้านเท่าไหร่คะ
เลขที่บ้านพอเท่าใดครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโอ้แสดงว่า
อืม
เลขสิบเอ็ดนี่ก็ต้องต้องมีแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เลขสิบเอ็ด
อ่าต้องมีต้องมีเด็กสิบเอ็ดเพิ่มเข้ามาพร้อมเนาะ
ที่บ้าน
บ้าน
ค่ะ
บ้าน
ครับ
ฝันต่อที่ละ
อ่าฝันต่อครับผม
ฝันว่าจังไดคะคุณพ่อ
ฝันว่าวัยรุ่นมาเตะบอล
อืมวัยรุ่นมาเตะบอล
เตะบอลจากร้านกับบ้านเขาเศร้าแล้วเงินเขาเต็มถุง
อืมเงินเงินอยู่กระเป๋านี่บ่เต็มถุง
เออในกระเป๋านี่เต็มถุงบาทนี่ขอเขาร้อยหนึ่งเขาจกให้สี่สิบบาท
ครับ
อ๋อพ่อนี่ขอเงินนำวัยรุ่น
อืม
เออแม่น
ขอน้ำเขาร้อยหนึ่ง
ขอน้องเขาร้อยหนึ่งเขาจกให้สี่สิบบาทแต่ว่าเงินสี่สิบบาทก็มีสี่ใบจังมาว่า
อืมสี่ใบ
อ๋อ เงินสี่สิบบาท แต่ว่ามีสี่ใบ อ๋อ
สี่สิบบาทสี่สิบบาทก็สิสี่ศูนย์เนาะ
กะสี่ สี่ศูนย์ตัวเนาะค่ะสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์หัดว่า
สี่ศูนย์
หัดว่าหัดได้ยินข่าวว่าพ่อนี่ฝันเข่าสองงวดแล้วว่าซั่นแม่นบ่พอลองลองเว้างวดก่อนนี่ให้ฟังได้บ่ครับ
งวดก้อนนี้เขาก็มาบอกหกศูนย์ห้าแต่ว่าแม่บ้านปลุกไว้โพด
อืมแม่บ้านปลุกไว้โพด
หลง หลงซื้อซื้อแต่หกศูนย์
ก็เลยหลง
อืม
มีแต่หกศูนย์ ครับ
บ้านนี้งวดสองมาก็มาฝันว่าตำรวจมาจับ
ค่ะ
อืม
จับปืนบ้านนี้ตำรวจให้ไปไทยโตเจ้าของนี่สามหมื่น
สามหมื่นกับสามศูนย์เนาะสามศูนย์ศูนย์ครับ
อื ม เลขออกสามศูนย์เนาะงวดก่อนนี่
บางหันก็ออกสามศูนย์นาะครับเนาะสามศูนย์กับเข่าของเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ เข่าของเพิ่นทั้งสองงวดเลยค่ะ
สามศูนย์
อืมแต่งวดนี่ฝันว่าได้ขี่จักรยาน
ครับผม
ขี่จักรยาน
เราเห็นเลขในจักรยานแม่นบ่คะ
แม่นเขาเขียนให้พร้อม
อืม งวดนี้งวดที่สามเนาะค่ะเนาะ
เขาเขียนให้พร้อมนะ
อืม
อืม เขาเขียนให้พร้อม เขียนเขียนตัวไหนนะพ่อ
เขียน
เขียนหนึ่งสองศูนย์นะ
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เขียนหนึ่งสองศูนย์กับเขาเอาเงินให้สี่สิบบาทได้เนาะค่ะเนาะ
แม่
อืม เขาเอาเงินให้สี่สิบบาท มัน
เป็นยังได้พอบัดนี้ความฝันฝันอีกบ่ครับ
บัดนี้ ฝันฝันฝันอีกบ่คะหรือจังได
บ่หูเมื่อเลย
กะหูเมื่อขึ้นมาบ่คะ
หูเมื่อเลย อืม
อืม อันนี้ก็เป็นความฝันของพ่อแพะเนาะค่ะ
ความฝันของผู้แพ้พอแพ้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ท่านผู้ชมกะลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นกับฝันเขาสามงวดแล้วค่ะ สองงวดค่ะงวดนี้งวดที่สามเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเพราะว่าปกติ คนนี่สิถ้าฝันแม่นนี่สิฝันเขาถึงสามงวดเลยค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ โชคดี มีดวง ถูกเลขถูกหวยสุขูสุขคนเนาะค่ะเนาะ ให้มีโชคนำพ่อแพะคือกันค่ะ ไอ้พ่อแพ้มีหยังสิเว้าอีกบ่คะ
อืม
บ่มีบ่คะ
เบิดแล้วเนาะครับเนาะความฝัน
ค่ะ ถ้าบ่มีก็
ครับ
ขอขอบคุณพ่อแพะหลายๆเด้อค่ะเด้อที่
ครับผมที่มาให้ไอ้แชร์ความฝันให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้ฟังครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อแพะเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮ่งเฮ่งหมานหมาน ปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ